Green light. Red light.
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โปรเจกต์วันนี้ เรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ ขนม
แต่วันนี้เพื่อนๆไม่ได้ดูบ้านผม ให้ดูรอบๆบ้านผมขอโทษที่ พี่วันใหม่
พี่โปรเจกต์เป็นรูปอะไร
โล่ง
ไหนดูดิโชว์สิรูปร่มของปอมปอมเป็นรูปอะไร ดาวของพี่ใหม่รูปอะไรโอ้หัวใจ
น้องก้อยอ่ะ
น้องก้อยหาย น้องก้อย <laughs> น้องก้อยก็เป็นหัวใจเหมือนกัน
เป็นหัวใจ นี่
ต่อไปเราจะเริ่มเกมแกะน้ำตาลกันแล้วใช่ไหม โอเคอ่ะ
แค่น้ำตาลดิ
นั่นแหละอันนี้ ตอนนี้สควิดเกมด่านที่1กำลังจะเริ่มแล้ว เริ่มได้ แล้วผู้เล่นทั้งสองก็ผ่านเข้ารอบไม่มีใครตายสักคนเลย ด่านที่2เกมแคะน้ำตาล
แล้วก็แกะเฮ้ยเราเรียนก่อนนะ ไม่ เราก่อน ทำกันทุกคนพร้อมกันนะ
คุณได้รูปอะไร
ล่มเฮ้ยน้องก้อยผ่านแล้ว
น้องก้อยชนะไปแล้วคนแรก เอาใครจะชนะเป็นคนที่สองปอมแกะเลย เอาทำไมโปรเจกต์มีที่แกะอยู่คนเดียว <laughs> ทำไมของคนอื่นไม่มีที่แกะเหรอปอมแกะสิ <laughs> เอาล่ะรูปปอมๆยากสุดละ โอ้พี่วันใหม่ค่ะชนะเป็นคนที่สองตอนนี้เหลือปอมปอมกับโปรเจกต์ใครจะ ได้เป็นคนที่สาม
โปรเจกต์
หรือว่าใครจะโดนผู้คุมยิงตาย
ไหนผู้คุม
นี่แหละนี่ปืนอยู่นี่เห็นไหม
มันจะมีเวลาจับให้ด้วยค่ะ
ถ้าหมดเวลาก็ โดนยิงนะแค่ไม่หมดอะปอมปอม
ผมแค่ไม่ได้อะแม่ปุ๋ย แค่ไม่ได้ยังแค่เริ่มต้น
ทำไมพี่โปรเจกต์ของเราถึงยังแคะไม่ได้ขนาดมีที่แคะคนอื่นเขายังไม่มีเลย
ลองหักดูนิดนึงก่อน
รูปร่มมันยากนะพี่โปรเจกต์ ของปอมปอมน่าจะง่ายกว่านะฮะ ปอมได้ไหม ปอมทำเหมือนพระเอกสิที่เขาเลีย
ใช้เล็บ
<laughs> มันก็จะละลายไปทั้งหมด <laughs> เลียด้านหลังไม่ใช่หรอ เลียด้านหน้ามันจะ <laughs> เอาดูสิใครจะทำให้หมดเวลาก่อน
มี ส่องแสงพระอาทิตย์มีเวลาอีก2 นาที
พี่วันใหม่บอกว่าเหลือเวลาอีก2 นาที
อ้าวพี่มาจะเลย2 นาทีทำไม อ้าว แต่
อ้าวพี่ปองปอมหักแล้วยิงปิ้วตายเลย
ปอมปอมตาย ท้าทางแล้ว
<laughs> ไหนพี่โปรเจกต์ ถึงไหนแล้ว
งั้นเราขอกินแค่น้ำตาลนะ
กินได้เลยเพราะว่าพี่ปอมปอมตายแล้ว
ด่านหน้าปอมปอมเล่นไม่ได้แล้วเขาตาย
ดัน ได้ห่างมานิดนึงใช่ไหม
มาหลอกตรงนี้แต่
มันหลุดออกมาได้ละ
เบี้ยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยกันไม่ได้ช่วยกันไม่ได้
ลองหักดูนิดนึงก่อน โนหัก โนหัก เอ๊ะมาพังกัน
พี่โปรเจกต์จะหมดเวลาก่อนหรือว่าจะโดนยิง
เพื่อนแม่ปุ๋ย ขอให้เหลือเวลาอีก
เหลือเวลาอีก5 นาที
5 นาที โชว์มือขนาดไหนนะดิ ปุ้มปุ้มปุ้ม
โอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันวินาทีแล้ว5 นาทีนั้นยังเหลืออีกนานอยู่โปรเจกต์
5 6อันนั้นไม่เกี่ยววิ
เหลือเวลาอีก
2 นาที 10นี่ขอให้ 10
4 นาที 4 เมื่อกี้5แล้วไงตอนนี้4เหลือ4แล้วตอนเนี้ย
ขอให้10เถอะขอให้เวลา10เถอะขอให้10เถอะขอให้10ยังไงก็ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย พี่โปรเจกต์เอาน้ำลายจิ้มจิ้มตรงไอ้นั่นน่ะ
หมดเวลา ตรงรู
ไม่มันอะไม่มันอะแล้วก็เอาไปจิ้มจิ้มจิ้ม เอา
เอาลงกลับไป
คล้ายๆกับลนไฟอะแต่ว่า เขาใช้น้ำลายอะมันจะได้ละลายไง
ใช้น้ำลาย
ได้ไหม
แล้วก็ขูด
เอาทำไมทูบคุมต้องมาบอก วิธีเนี่ย <laughs>
บอกวิธีเถอะ ทำไม่เป็น
เราต้องจิ้มน้ำลายเรื่อยๆโปรเจกต์เลือกรูปยากไงเป็นพระเอกใช่ไหมต้องรูปล่มใช่ไหม
ตัวนี้หักได้แล้ว
แล้วทำไมพระเอกใส่ชุดเหมือนผู้คุมเลยอะ
ด่านแรก
ฮะ
ด่านแรกพระเอกเป็นผู้
<laughs> อ๋อด่านแรกพระเอกเป็นผู้คุม โอเคโอเค ไอ้วันนี้เอาด่านนี้ยองอีก็มาเล่นเป็น ผู้เล่นด้วย
ผู้คุมค่ะ ยังไม่ได้เลย
<laughs> ยังไม่ได้ เหลือเวลาอีก3 นาที
โปรเจกต์ลองหักดูก่อนดิ โปรเจกต์ไม่กล้าหัก
ได้ไหมพี่เจก
เดี๋ยวตัวเช็คก่อน เช็คว่าใครชนะ น้องก้อยชนะใช่ไหมดูก่อน
มันไม่เข้าร่องหรอกพี่เจกมันอันใหญ่อะ
โอเค
ก็ใช่อยู่
คนนี้ก็ชนะ โอเคเหลือเวลา0 นาที
ต้องไปเล่นที่ทรายและ
อ้าวทำไมต้องเป็นที่ซ้ายพี่เจก
ที่ยานี่แหละ
ตัวชนะใช่ไหม
เป็นยังไงเริ่มใช้น้ำลายเริ่มขุดออกแล้วค่ะ
อ๋อมันแหว่งไปหรือเปล่า
ไปที่เดิมดีกว่าไปที่เดิมดีกว่าที่เดิม
มาแจกดู เห็นไหมของน้องก้อยเนี่ย
โอ
เติม้มา
น้องก้อยทำไมชนะก่อนเป็นคนแรกเนี่ยทำไมน้องก้อยเจ๋งเจ๋งจังเลย
น้องก้อยกล้าหักนะคะ
เออ
เหลือ1 นาที
สอง
ไม่ใช่
สอง
2ไปผ่านไปแล้ว
สาม สาม และสามสาม
เหลือเวลาอีก
สอง สาม
3 นาที ผู้คุมเริ่มจำเวลาไม่ได้ เอาเมื่อกี้เรา3แล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเหลือ 100 นาทีอยู่อ่ะ100
เอาเรา <laughs>
นาทีอยู่
100 นาทีเว้ยไหน
เอา ไม่ใช่ของเรา
อย่าทำให้ค่ะ
อย่าหักนะ
หักแล้วมันไม่เป็นไรโปรเจกต์เพราะร่องนี้โปรเจกต์ได้เลย
อย่าทำมันหักนะโอเคไหมเฮ้ยทำมันหักแล้ว เดี๋ยวไม่เฉยก็ได้ลองจับหน่อย
ใช้น้ำลายแบบนี้เลย
โอ้ยทำไมถุยน้ำลายออกมาขนาดนั้น
โอ้
พี่โปรเจกต์ต้องแทะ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 รอบ
ยัง
เช็ดเช็ดเช็ด
อ่ะ
ไหนดูซิผู้เล่นที่ตายไปแล้วทำไมถึงนั่งได้
ดูหน่อย เป็นรูปเลย
เอาวิญญาณมา
เป็นรูปหัวใจ ไม่เมื่อกี้เราเลือกรูปหัวใจงั้นเราซื้อแบบอันใหญ่มาเด้อ
คัน
ไม่ให้แค่เด้อ ไม่ต้อง เราแค่รูปร่มใหญ่เลย ว่ามันจะชนะไหม
ตอนนี้ทุกคนก็รอโปรเจกต์อยู่คนเดียว เหลือเวลาอีก2 นาที
ไม่อยากตายไม่อยากตาย กลับไปไม่เลยจ้า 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 กลับไปไม่เลยจ้า
พูดเจกหักสิ
กลับไปไม่เลยจ้า
ระวังนะ
อร่อยจ้า อร่อยมากเลยจ้า อร่อย อร่อยมากที่สุด
แหว่งแล้วหรือยังพี่โปรเจกต์ไหนมาดูซิตรวจสอบก่อนผู้คุมตรวจสอบก่อน
ได้แล้ว
อ๋อยังไม่แหว่ง
หักเลยโปรเจกต์หักได้แล้ว
อุ้ย แหว่งหรือเปล่ามาตรวจสอบ
เดี๋ยวจะ มาแหว่งด้วย
โอเคน้องก้อยชนะน้องก้อยต้องไปยืนตรงโน้น
เอ้ยยังเกือบ โปรเจกต์เนี่ยหักได้แล้ว
หัก
หักดิมันหักได้แล้ว
ไปยืนฝั่งในบ้านโปรเจกต์
ไม่ใช่ก็ เราก็บอกไงหักได้แล้ว
ไปไหนนะ ยองอีจะไปไหน
ได้อีกอ่ะ ขอแค่ เสียงอะไรเนี่ย
เสียงตามสาย
เฮ้ย
ยองอีไปไหน
เอาตรงนั้นแหละ
ทำไมถึงให้ยองอีไปรอตรงนั้นเหรอพี่มาปอม
อ๋อ
เพราะ
ก็ต้องไปรอตรงนู้นไง
เอาเหรอแล้วคนที่ตายแล้วไปรอที่ไหนดี
คนที่ตายก็ต้องไปรอที่ส้วม
แล้วมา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 แล้ว
ได้แล้วเหรอหางมันขาดไม่ใช่เหรอ เอาไม่ขาดใช่ไหมโอเคผ่านด่านแล้วคุณ
ขอดู ก่อน เราเช็คก่อนนะโอเคไหม
หมาย
ไม่ เอาเชิญโปรเจกต์
อ่ะ ด่านต่อไปคือด่านชักเขยอ เดี๋ยวเราตอนนี้เรามีผู้เล่นเพิ่มมาอีก3 คนนะคะ
ก็คือผมเป็นเทนน้องก้อยผมก็คือมีทุกคนไม่เคยเห็นพี่พอใจพี่วันใหม่พี่ไอ
ทุกคนโปรดอยู่ใน
แล้วก็บอมปอม
ความสงบ
บอมปอมไม่เกี่ยว
โอเคครับไปหาแม่หนูก่อนเลยนะ
บอมปอมเกี่ยว มา บอมปอมเกี่ยว
เกมใกล้จะเริ่มแล้ว
อีก แค่จะถ่าย
3
สอง
ค่ะนี้ยาก
2 1 เริ่ม และแล้วฝ่ายหญิงก็ชนะ
ไม่มันมีสองรองเท้าหลุดค่ะมีสองราวมีสองราว มีสองราว
ต่อไปด่านสุดท้าย คือด่านกระจก
กระจก
ทุกคนกรุณาฟังกติกาให้ดีๆ ตอนนี้ เราจะมีให้จับฉลากว่าใครจะได้เล่นเป็นคนแรก คนที่สอง คนที่สาม และคนที่สี่ตามลำดับ
แล้วกระจกอยู่ยัง
อ่ะใครจะจับก่อน
ไอ้ นางน้องคนที่สามชื่อคนที่สี่เรียกลำดับความสูง
อ่ะเปิดดูซิโปรเจกต์เปิดดูซิ
เลขอะไรอะ
มา
สี่
ไม่ใช่หมามัมลูกอันนี้ของเล่นของหนูอยู่นี่
อ่ะโปรเจกต์ใครจะจับเป็นคนที่สอง
เจเจเลยเจเจ
มันไม่ใช่มัมมัมลูก
อีนี่มีนี่ไม่นี่โม มินิมิโยโบโยบดิกบ
อ่ะโปรเจกต์แกะดูเลข
เลขที่
เดี๋ยว
สอง ใครอะใครเลขที่สอง
เจ
ฮะฉันเหรอ สามพี่ไอ้คนที่หนึ่ง
อ่ะเกตอ่ะ
แล้วฉันอะ คนที่สาม
ไหน พี่ไอซ์เป็นคนที่หนึ่ง แล้วตอนนี้ในมือนี่ก็จะเป็น กระดาษที่เขียนช่องไว้ว่าช่องไหนคือช่องตาย ช่องไหนคือช่องที่ผ่านนะคะ
ไหน
ตอนนี้เราจะมีทั้งหมด6ช่อง เริ่มตั้งแต่ช่องตรงนี้1 2 3 4 5 6
มา แล้วก็หมดรู้เลย
ถึง6ไหม
ไม่
สองช่องนี้นะ
ที่สี่ใช่ของพี่ที่สาม
สองช่องนี้1 2 3 4 5 6
นี่หรือว่าช่องนี้
ช่องนี้ค่ะ
นี่เหรอคะ
เดี๋ยวเราเอาอะไรมากั้นดี
อุ้ยน้อง
คนแรกของเรา เริ่มได้เลย ตกค่ะ
เจเจ เนี่ย
คนที่สองเริ่มได้ ผ่าน
เลย
เลยช่องต้องเป็นช่องนี้สิ
เรา
เล่นแค่สองแถวตรงเนี้ยเจเจ
ขอเป็นพระเอกนะครับ
เหยียบตรงนั้นใช่ไหม
ครับขอเป็นพระเอกนะครับ
ตกค่ะ
เอาแล้วต้องสอบถาม
เราไม่ได้ต่อแล้ว ผ่าน ตกค่ะ
อยากเล่นต่อ
โปรเจกต์ข้ามสองเลยเหรอ
ถ้าเกิดทุกคนแพ้ต้องเริ่ม
เหลืออีกสองแถวตรงนี้นะโปรเจกต์
แปลว่าต้องเริ่มใหม่ เร็วๆกระโดดไปเร็ว
ไปเลยเร็ว ซ้ายซ้ายโปรเจกต์
ๆอย่าบอก โปรเจกต์ตรงพี่รู้ ตรงเลย
พี่ไอไปต่อครับเหลือคุณเป็นคนสุดท้ายแล้วครับ ผ่าน โอ้ยเดี๋ยวสิผ่านช่องนั้นไงเหลืออีกช่องนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เหลืออีกแถวนึง
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่เจเห็นแล้วเหรอ เห็นเนาะถามจริง
ไม่ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
ไม่
เอาผ่านเรามาเฉลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
ตามนี้นะคะ
เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่ง
เห็นไหมถูกไหมถูกอย่างที่เป็นไหม มีใครไปเหยียบตรงช่องผิดกากบาทไหม
หนึ่งหนึ่ง ไป
เออนะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้
อยากเริ่มใหม่อ่ะ
แปลว่าโปรเจกต์ผ่าน
อยากเริ่มใหม่อ่ะ โปรเจกต์พี่อยาก
คนที่สี่คนที่สี่
วันนี้โปรเจกต์มากับดวงเพราะว่าได้เล่นเป็นคนสุดท้ายก็เลยผ่านได้
อ้าวแต่ไม่ได้มีอันนี้หรอ
แล้ว วันนี้โปรเจกต์และพี่ๆ ขอลาไปก่อน
พี่เจเจจำได้อย่าเพิ่ง จำได้ไหมครับจำได้ไหมที่ไปไดโนเสาร์อะ
พี่เจเจที่ไปไดโนเสาร์ด้วยกันนะพี่โปรเจกต์วันนี้ลาไปก่อน
ปลาหมึกปลาหมึกอย่าขาดปลาหมึก
ลาไปก่อนครับ
ขาดขาดขาด
สวัสดีค่ะ
Green light. Red light.
Player 2 eliminated.